เออ ข้าคือโรโรโนอาโซเกิล สงสัยสิ ว่าทำไมข้าถึงมีซิกแพค เขาเรียกว่าการไปฝึกดาบมาครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมมากับเสื้อ ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเสื้อของโรโรโนอาโซเกิลแท้ๆนะครับ เราเดี๋ยวเข้าเรื่อง ดาบเรียนประกอบนะดาบสังไดคิเทสึรีวิวไปแล้วไปย้อนดูได้นะครับ เอาละครับอยู่กับผมสวีดาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับอยู่กับผมเกิลพิชพัฒน์นะครับผม ก็วันนี้สิ่งที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็คือเสื้อกัน ก็คือเสื้อของโซโลสองปีครับโอ้โห เป็นเสื้อที่แบบเป็น ปั๊มลายมาเลยครับ เนี่ยเป็นลาย เป็นลายซิกแพคกับดาบนะครับผม เสื้อตัวนี้อยู่ในราคาที่สามร้อยกว่าๆนะครับผมก็ ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก มาดูรายละเอียดของเสื้อเลยเสื้อเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้าแบบผ้าแบบนี้ครับ ลื่นๆสบายครับ เป็นสีเขียวเหมือนเสื้อโซโลครับ แต่เป็นแขนสั้นนะ ก็เหมือนเสื้อแบบนี้แต่เป็นแค่ปั๊มเป็นลาย ชุดโซโลเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับจะเป็นสีเขียวเนี้ยเป็นสีเขียวเหมือน เขียวแบบเขียวที่เสื้อโซโลใส่ในการ์ตูนอนิเมะหนังการ์ตูนจริงๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะ ทำเป็นลายสีเนื้อๆครับ ให้เป็นเหมือนซิกแพคโซโลครับ แล้วก็จะมีรอยแผลเป็นนะคือแบบรายละเอียดเขาดีมากนะฮะรอยแผลเป็น ส่วนนี้เป็นดาบสามเล่มจะมีซังไดคิเทสึแล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็อันนี้มันมีชื่ออยู่ผมจำชื่อมันไม่ได้ครับ ก็จะมีแบบคาดดาบไว้ครับผมแล้วก็จะมีแบบ ผ้า ผ้าพันเอวของโซโลครับ สีแดงนะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะเป็นสีเขียวก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ นะฮะ ประมาณนี้เลยครับผม ก็ส่วนการสั่งซื้อเสื้อตัวนี้ก็น่าจะสั่งได้ใน Lazada Shopee ครับผม หรือจะมีแอปอื่นด้วยก็ไม่แน่ใจครับผม ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะ มีแค่นี้ครับ เพราะว่ารายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ คลิปหน้าถ้าถ้าจะรีวิวใช่ไหม ก็น่าจะเป็นหน้ากากรูปหนวดขาวหรือว่าเป็นหมวกของ นักกีตาร์สแลชนะครับ อันนี้คาดการณ์ไว้เฉยๆแค่อยากได้นะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่าครับ ก็ ติดตามครับว่าจะรีวิวอะไรต่อนะครับสำหรับนี้ สวีดัสสวัสดีนะครับ ลาไปแล้วนะครับ เออ เกือบลืมคน ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยคือเพื่อนบอกมาครับ ชอบคลิปเองมากเลย ชื่อปื้มครับ หรือว่า ช่องณัฐพลศูนย์หนึ่งอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่เลิกทำคลิปไปแล้ว แล้วผมก็ ทำให้แล้วเพื่อน ดูให้จบแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เกิลชพัฒน์ เดอะ เดอะสูตร กับเก่ง